เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง นะครึ่งชั่วโมงเพราะว่าวันนี้มีหลวงพ่อมาด้วยประมาณกะว่า 11:45 นะ เราก็จะพักเบรกทานเพลนะทานข้าวกลางวันกัน โอเคเราจะเริ่มเข้าเรียนละ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมา สอนวิธีคำนวณก่อนนะวิธีคำนวณก่อน วิธีคำนวณก่อนนะเอาประมาณไหนดีวิธีคำนวณใครจะยกตัวอย่างยกมือขึ้น ไวๆหน่อย มีไวๆมานะมาไวไม่ยกมือเลยนี่อันนี้ คุณเพชรนะคุณเพชรอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนู้นนะด้านหลัง
ไหน อ๋ออันที่สองนี่ใช่ไหม1971ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะได้รู้โอ้ยทำไมมัน คนนั้นนี่เขียนบรรทัดตรงกันหรือเปล่าเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย
มีฉีดปากกาแดงให้
ใช่ดูแล้วมันอันนี้มันไม่เห็นชัดเลย นะ อันไหนเป็นอันไหนไม่รู้แต่มาเห็นลายหมดแล้วกันนะ
Same
เอ้ยได้ไหมเนี่ย สีดำมันเหมือนกับมันไม่จะออกอย่างนี้ มันจะให้มันออก อ่ะหนึ่งดูของขเพชรนั้น1971เดือน10วันที่27 1971 09 09โอเค ปีจีนได้กันหมดแล้วเนาะใช่ไหมถ้าใครตรวจสอบไม่เป็นก็เดี๋ยวไม่เป็นไรผิดก็ไม่เป็นไรหรอกแรกๆนี่ผิดก็เป็นธรรมดานะ ถ้าไม่ทำถ้าบวกไม่ผิดเนี่ย ก็แสดงว่าไม่ปกตินะต้องบวกผิดก่อนนะ ไปถามโปตุ้ยนะโปตุ้ยที่ว่าไปชอบรหัสชีวิตนี่ไม่ใช่ชอบเรื่องอะไรหรอกไปบวกผิดนะแล้วก็ไปดูคนโอ้โหคนอื่นแม่นจริงๆเลย พอแม่นจริงๆว่าโอ้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยกลับมาขอบคุณโปตุ้ยมาดูอ้าวฉันบวกผิดว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ยถ้าบวกถูกในชีวิตเขาไม่เปลี่ยนนะไม่เป็นไรหรอกมันผิดก็มันผิดปล่อยมันผิดไปที่จริงมันไม่ได้มีอะไรนะในโลกนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ โอเค อ่ะ เรามาดูนะ พวกเราได้วันเดือนปีเกิดของพวกเราอันนี้ได้ยังใครยังไม่ได้ อันนี้ได้ยังอันนี้ไม่มีแล้วนี่นะเราวันนี้เราก็จะวันแรกเนี่ยเราจะไปช้าๆหน่อยเพราะว่าวันหลังๆเราก็จะไปเร็วขึ้นนะขยายความลึกขึ้นนะโอเคอันนี้เราก็จะมาบวกกันนะ หนึ่ง คิดว่าเราจบป.4 กันหมดแล้วนะตอนนี้นะใครไม่จบป.4 บ้างบวกนี่ป.4 นี่บวกเก่งก็ปริญญาตรีปริญญาเอกนะแล้วก็โยมพ่อทำมาไม่รู้หนังสือ แต่บวกเลขเนี่ยแข่งกับน้องชายนะน้องชายเนี่ยต้องจิ้มเครื่องคิดเลขยังไม่ทันเลยโยมพ่อนี่ผลลัพธ์ออกมาแล้วไม่รู้หนังสือนะไม่ได้เรียนหนังสือโยมพ่อแต่บวกเลขเก่ง โอเคนะ อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย1บวก9บวก7 1บวก9บวก7บวก1ได้เท่าไหร่10เท่าไหร่18ใช่ไหมเรามาบวกกันชั้นกัน1บวก0ได้เท่าไหร่1ใช่ไหม2บวก7ได้เท่าไหร่9 แล้วมาบวกกันอีก18 1บวก1บวก9ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยของคุณเพชรเนี่ยได้ ฮะ ได้28ใช่ไหม มาถึงตอนนี้เข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมาบวกกันอีกเราจะขีดละ1บวก8 1บวก2บวก8ได้ไร ได้10แล้วมาบวกอีกจนให้มันได้เลขอะไรนะเลข1นี่คุณเพชรก็ เนี่ยเลข1ถ้าใครได้29บวกเป็น11ก็มาบวกได้เลข2เข้าใจไหมอันนี้ปีบวกนะเรามาดูปีลบอันนี้ได้เท่าไหร่18อันนี้บวก9ใช่ไหมถ้าเป็น12ก็เป็น3ให้มาบวกกัน1ชั้น รอบแรกเราต้องมาบวกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราบวกเลยนะ18 12อะไร27มันจะได้เป็นเลข5 60มันไม่ถูกนะบางคนต้องอันนี้มาบวกกันคนละชั้นกันเดี๋ยวเราจะมี เวลากลางเวลาไว้ตอนกลางเนี่ยเราจะมีการบวกอันนี้ บวกอะไรนะบวกตรงกลางอีกนะอันนี้เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ มาบวกกันได้เท่าไหร่ อันนี้18บวก9บวก9อันนี้ได้เท่าไหร่นะ18บวก9ได้เท่าไหร่20 27 27บวก9ได้เท่าไหร่36ใช่ไหม36 3บวก6เป็นไรก็เป็น9อีกโอ้โหทำไมชอบเลข9จังเลยเนี่ยใครนะคุณเพชรนะคุณเพชรไปไหนอยู่นี่โอ้อยู่นี่คุณเพชรนี่สงสัย อนาคตนี่ต้อง ลองถามหลวงพ่อสององค์นี่จะชอบมหายานหรือว่าเถรวาทก็เตรียมตัวได้นะเพราะมัน9มันเยอะนะเดี๋ยวเรามาฟัง สุดโต่งเลยนะเห็นไหม เลข1ความคิดนี่เลข1ความกระทำเลข9เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคตอนนี้ได้ใครบวกได้อย่างนี้บ้างอ่ะบวกของตัวเองถ้าบวกไม่ได้เราก็มาดูตัวเลขข้างล่างก็ได้ว่ามันตรงกันไหมกับพี่เลี้ยงบวกกันตรงไหมของหลวงพ่ออยู่ตรงไหนเนี่ยของหลวงพ่อ
หลวงพ่อยังไม่ได้เขียนค่ะ
ฮะ
กำลังจะเขียน
กำลังจะเขียนนะ
เพราะว่าเพิ่งมาได้รายชื่อมาค่ะอาจารย์
เพื่อนได้รายชื่อมา
โชว์ตัวนี้ก่อน
หลวงพ่อบวกเสร็จแล้วนะหลวงพ่อได้เลขอะไรนะเดี๋ยวมาตรวจดูบนกระดาน
บวกเหมือนอาจารย์ ที่อาจารย์สอน
โอเคนะเราจะมาละ เราเอาด้านนี้ก่อนด้านปีคศนะ อันนี้เขาเราคิดศักราช
จดเยอะๆพี่เราจะได้เอาไปดูตอนที่เราไม่
ปีบวกอันนี้เป็นความคิด
ตอนที่เราไม่ได้มา
ความคิดใน
เขียน
thinking เราความคิดเรานะ
ตามวิธีคิดที่อาจารย์สอน
เราจะมีความคิดกับการกระทำด้านปีลบปีจีนนะเป็น
มันจะเร็วมาก
จีนนี่เป็นอะไรนะ เป็นการกระทำ การกระทำโอเคเข้าใจไหมถ้าเขาถามว่าปีบวกคืออะไรปีบวกคืออะไร
ครับ
พูดตามสิความคิด
ทุกตัวเลยครับ
ปีลบคืออะไรการกระทำ
ตัวนี้
อันนั้นคิดอันนั้นทำการกระทำปีจีนเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาอะไรนะเขาดูตามอะไรนะตามพระอาทิตย์แต่ปีจีนเนี่ยเขาดูตามพระจันทร์ใช่ไหมวัดไว้เดี๋ยว15ค่ำพระต้องโกนหัวละวันโกนวันพระวันพระอะไรเกี่ยวกับเอเชียเราเนี่ยจะดูพระจันทร์เนี่ยคนจีนเนี่ยนะเอเชียเราปกติเนี่ยศาสตร์เนี่ยมันมีแต่เลยนะคศ มีแต่ปีความคิดแค่นั้นที่อาจารย์ที่เขาถ่ายทอดมาจากฝรั่งเนี่ยแต่สุดท้ายอาจารย์หวังเนี่ย อาจารย์หวังท่านเลยของคนอะไรนะเราเอเชียเราไปทำไมไปตามฝรั่งเราปีจีนมาใส่ดูที่ไปดูโอ้โหพอปีจีนมาใส่ปุ๊บ มันแบบว่ามันสุดยอดเลยอ่ะมันโอ้โหมันได้เห็นอะไรอะไรชัดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนหลังเนี่ยท่านจะเอาปีบวกกับปีลบมาผสมกันคือแยกเป็นความคิดกับการกระทำนะโอเค ต่อไปไอ้8ตัวตรงนี้ มีใครมีแค่3ตัวหรือ5ตัวมีไหม8ตัวตัวนี้ วันเดือนปีเกิดถ้าของจีนเขาว่าป้าจื้อป้าจื้อนะถ้าเราไปหาหมอจีนโหราศาสตร์จีนเมื่อก่อนเขาว่าป้าจื้อไปพีป้าจื้อป้าจื้อเนี่ยป้าจื้อก็ไปดูเนี่ยคล้ายๆดูว่าเด็กคนนี้เกิดวันนี้เวลานี้ยามนี้ปุ๊บจะเป็นยังไงบ้างจะไปทางทิศทางไหนได้หรือว่าอะไร ในป้าจื้อนะมันมีดินน้ำลมไฟมีอะไรครบไหมบางเด็กบางคนมีแค่2ธาตุธาตุดินธาตุน้ำหรือว่าธาตุอะไรโอ้โหธาตุ2ธาตุนี่ชีวิตถ้ามีธาตุไม่ครบ5ธาตุเนี่ยก็จะเหนื่อยถ้ามีครบทั้งดินน้ำลมไฟหรือว่ามีอะไรครบหมดเนี่ยโอ้โหรับรอง คนนี้ก็จะสบายนะ ก็เหมือนกันป้าจื้อแต่มาก็ไปเรียนเสร็จแล้วเอาคืนครูหมดไม่ได้ใช้เพราะว่าไปเรียนฟรีนะไม่ได้จ่ายสตังค์ไม่ไปท่องไปจำสังเกตเราไปดูเถอะเราลองย้อนหลังไปอะไรเรียนฟรีเนี่ยเราจะไม่จำสงสัยครูเขาไม่เข้านะวิชาไม่เข้าแต่จ่ายสตังค์ปุ๊บเนี่ยโอ้ฉลาดเลยนะโอเค อ่ะ8ตัวคืออะไรเลขอดีตอดีต เลขอดีตเลขอดีตนี่คือเลขอะไรเลขที่ ติดตัวเรามาแล้วสังเกตไหมนายกนายขอนายงอนายไงเกิดมาปุ๊บไปแจ้งเกิดปุ๊บ ไปแจ้งสำเนาทะเบียนบ้านปุ๊บวันเดือนไปเกิดเราก็จะติดในวันแจ้งเกิดเลย ใช่ไหมบางครั้งเราว่าเรารู้วันเกิดได้แต่วันตายเรารู้ไม่รู้ วันตายเราไม่มีใครรู้ได้นะมีแต่นะคนอยู่ข้างหลังนะรู้ได้นะคนนั้นตายวันนั้นวันนั้นสังเกตไหมคนตั้งแต่เกิดจนตายอ่ะพอถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะมีเกิดเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่ มันนะแต่วันตายเราไม่รู้นะรู้แต่วันเกิดนะวันเกิดนี่เป็นอดีตที่เรามา เข้าใจไหมใจถ้าคนถามว่าไอ้8ตัวนี้เป็นเลขอะไรเป็นเลขอดีตอดีตที่เราติดตัวมาเนี่ยเราเกิดมาเรามีเนี่ยบางครั้งว่าเราเกิดมาเรามีอะไรนะกรรมใช่ไหมกรรมดีกับกรรมชั่วอะไรเนี่ยนะเนี่ยเรามีเลข7 8ตัวมาติดตัวเรามาแล้วเดี๋ยวดูว่าของเก่าที่เรามาเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยครับของอันนี้เห็นไหมมีเลข7มาเยอะเห็นไหมเลข1ก็มาเยอะเห็นไหม มีกระบี่มาเยอะมากเลยทั้งกระบี่ทื่อๆกระบี่ คมกระบี่2คมกระบี่คมเดียวหรือว่าอะไรเนี่ยนะก็ว่า ที่เรามาเลข1อันนี้ของที่เรามาโอเค ความคิดการกระทำใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการกระทำความเป็นเลขอดีตเหมือนกันต่อไป ไอ้4ตัวหรือว่า3ตัว2ตัวหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ย2ตัวหลังเนี่ยนี่เป็นเลขอะไรอนาคต อนาคต ไม่ใช่เลขอนานะ อนาคต อนาคตอันนี้ก็เหมือนกัน2ตัวเนี่ยอนาคต อนาคต ตัว28นะฮะตัว28เนี่ยตัวเลข10ก็คืออนาคตเหมือนกันนะถ้าเลข11เนี่ยอนาคตเนี่ยมีมากก็4ตัวที่มันมี2ชั้น ส่วนรหัสชีวิตเราก็คือตัวนี้ ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยรหัสชีวิตเนี่ยมี1ถึง9แค่นั้นแหละนะ1ถึง9นะบวกมันได้จะได้1ถึง9นะ1ถึง9นี่เป็นรหัสชีวิตเราที่เราเกิดมาครั้งนี้แหละเราต้องมาใช้ ต้องมาฝึกฝนตัวนี้แหละตัวอนาคตนี่คือว่าต้องมาเรียนรู้ภายหลังอดีตก็มีของเก่ามาอนาคตก็ฝึกฝน อย่างกับของคุณเพชรเนี่ยต้องมาฝึกฝนเนี่ยนะเลข2กับเลข8เห็นไหมเลข3กับเลข6เพราะว่าเห็นไหม เลข3เลข6ไม่มีมาต้องมาฝึกฝนเอา โอเคไหม ต่อไปเรามาดูว่าในตัวเลขของเราเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะ1ถึง9เนี่ยแล้วว่าตัวไหนมีอิทธิพลที่มาเลยนะมีอิทธิพล กับเรามากเรามาดูอีกทีเราจะมาขยายวงกลมอีกหน่อยหนึ่ง มีขยายวงกลม หนังสือไม่ต้องยังไม่ต้องเปิดดูก็ได้จะเปิดดูตามก็ได้นะแล้วแต่เอาสะดวก โอเคเราจะมาเขียนอันนี้นะปีบวกปีลบเนี่ยเราจะมาเขียน1ถึง9มาเขียนเป็นอะไรเนี่ยนะ อันนาฟังทันไหม ฟังรู้เรื่องอยู่เนาะอันนี้เรียนไปแล้วไม่เป็นไรคุณนานานี่มาเรียนทบทวนด้วยนะไม่เป็นไร
พระอาจารย์
นะ
สามเหลี่ยมมันเป็นอนาคตใช่ไหมคะ
อนาคตอนาคตนี่ future หรือเปล่า
เป็น future ค่ะ
ฮะ future ใช่ไหม past future แล้วก็ post number post future อนาคตนี่คือว่าฝึกฝนเรียนรู้ใหม่ โอเคต่อไป มาถึงตรงนี้เข้าใจแล้วนะข้างบนนี้เข้าใจแล้วนะเรายังไม่อธิบายความหมายนะเราเดี๋ยวเราจะมา ดึงว่าตัวไหนมีอิทธิพลในชีวิตเราทำไมเราต้องไปเจอตัวเลขนี้ตลอดเลยไปยืนฉี่ก็ตัวเลขนี้พาสปอร์ตก็ตัวนี้บัตรประชาชนก็ตัวนี้เอ๊ะทำไมตัวเลขตัวนี้มันเจอเราบ้านเลขที่ก็ตัวนี้เบอร์ทะเบียนรถก็ตัวนี้ทำไมมันอยู่กับเราตลอดเลยเราไม่เข้าใจพอเรามาเรียนรหัสชีวิตนะเราจะสนใจเรื่องตัวเลขมากนะไม่ว่าบ้านเลขที่ไม่ว่ารถอะไรที่มันเกี่ยวกับในตัวเราเนี่ยไม่เบอร์โทรศัพท์อะไรที่มันเชื่อมโยงกับเราเนี่ยโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้เราจะสนใจมากเลย โอเคอ่ะดูบนกระดานอย่าเพิ่งเขียนนะเรามาดูอันนี้เราจะมาวงกลมว่าเลขไหนมีอิทธิพลเลข1ก็ลงกลมไป1วง9 1วง7ก็1วงนี่ก็1ก็1วง แล้วก็เลข1ก็อีก1วง นี่เลขอะไรนะ0ก็วงด้วยนะ0แรกเลข9เนี่ยเราต้องเขียนด้วยนะเขียนด้วยเขียน0ด้วย แล้วก็อะไรนะ1แล้วก็0ใช่ไหมแล้วก็2ก็1วง แล้วก็7อีก1วง ต่อไปเลขอนาคตเราก็จะเขียนอะไรนะเป็นสามเหลี่ยม3เห็นไหมเลขอนาคต8ส่วนรหัสชีวิตเราจะเป็นสี่เหลี่ยมเลข1เห็นไหมเลข10หรือว่าอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจเราเขียนเอาแค่2ตัวนี้พอละนะไอตัวเลข10ไม่ต้องเขียนนะตัวเลข10ไม่ต้องเขียนเรา2กับ8ก็พอแล้วก็เลขอะไรนะเลข1เลข1เป็นสี่เหลี่ยม ดูแล้ว เป็นไงบ้าง ของคุณเพชรนี่เลขอะไรเยอะที่สุดในเนี่ย ฮะ1กี่ตัว ฮะ1มีกี่ตัวเนี่ยนะ1 2 3รวมรหัสชีวิต4ตัวเลย1 2 3 3 4เยอะไหมเยอะ เยอะไหมเยอะมากเลยนะแล้วใครยังไม่เข้าใจเราไปดูปีลบหน่อยอ่ะปีลบอ่ะ ช่วยหน่อยประมาณไหน1อะไร9 7เนี่ย1 0 9 0 9แล้วก็อันนี้อะไรนะเลขอนาคต3เลข6แล้วก็เลขอะไรนะ รหัสชีวิต9พูดง่ายตัววงกลมคือตัวอดีตตัวสามเหลี่ยมคืออนาคตตัวสี่เหลี่ยมคือรหัสชีวิต โอเคให้เวลา1นาทีให้พวกเราวงอย่างนี้ ให้เวลาวงอย่างนี้เดี๋ยวโอ้โห มันโจเซลซิง หมดหรือยัง ครบไหม ยังเหลือกี่คน อาจารย์เข้าใจไหมฮะเข้าใจเนาะ เนี่ยตอนหลังงงๆให้ตอนผมบอกว่าให้ดูบนกระดานให้ดูกันนะเดี๋ยวงงๆไปงงเลย
วงมีทุกเลขของ หนึ่ง วงหนึ่งก็หนึ่งวง เก้าก็หนึ่งวง เก้าหนึ่งวง เก้า
อาจารย์บอกว่า หลังจาก เขียนท่อนบนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาเขียนหนึ่ง
ครับใช่4 5 6 7 8 9 0
1 2 3
ครับ
1
ครับ
หนึ่งก็คือ
เราเขียนสแควร์เขียนเป็นสีอันเนี้ยเขียนทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วเราเอาเลขข้างบนเนี่ยมาวงกลมฮะ ถ้าเป็นเลขอดีตก็วงกลมวงกลมวงกลม8ตัว และอนาคตเราก็วงเป็นสามเหลี่ยม2ตัว แล้วก็รหัสชีวิตเป็นสี่เหลี่ยม มีตัวหนึ่ง
เขียนใหม่เป็นหนึ่ง
นี่ไงฮะ1 1นะฮะ9ใช่ไหม7
เขียนผมก่อนก็คือว่า1 2 3 4 5
ใช่1 2 3 4 5เฮ้ย5 6 6 7 8 9 0นะฮะ1นะฮะ1 9 7 1ก็1 0 2 7แล้วก็2 8 1อย่างเงี้ย โอเคไหมฮะ โอเคถ้าไม่เข้าใจก็ยกมือได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงจะไปช่วยดูให้ เดี๋ยวโอเคแล้วนะ
อาจารย์บอกหนึ่งก็คือกลมๆใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่งกลมๆครับเลขอดีตเป็นกลมหมดเลยฮะ8ตัว
หนึ่งสมมติว่าข้างบนมีหนึ่งแล้วก็มีเก้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
กลมนะ
ครับ
แล้วก็เจ็ด
ครับ
เจ็ดก็กลมๆแล้วก็หนึ่ง
ครับถูกแล้ว
คือเรามาจาก
กลม
อันนี้กลมกลม
ครับหนึ่งก็อีกกลมหนึ่ง
กลับมาต่อ แล้วก็
มีเลขอะไรเยอะก็เขียนไปครับ
คือนี่เลขบวกข้างบนใช่ไหม
ครับครับข้างบนครับ
แล้วก็มาดูเลขลบ
เลขลบก็เหมือนกันอันนี้อาจารย์เขียนให้หมดกันแถวนี้ฮะ ตัวนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะฮะตัวนี้เดี๋ยวงง
รหัสชีวิตของ
เอาดูให้หมดก่อนใช่ไหมครับ
ครับครับเอาเขียนหมดตัวข้างล่างที่มันนี่ไม่ต้องเขียนเดี๋ยวมันงง
ผม
สมมติเอามาทำ
การกระทำคือสี่เหลี่ยมใช่ไหมอาจารย์
ครับครับครับ
สี่เหลี่ยมก็ดูว่าสี่เหลี่ยมข้อสอง หนึ่ง
อยู่กับวัด
อาจารย์ตอนนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็ได้เลขหนึ่งอีกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ของอาจารย์เลขอะไรฮะ
เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ย
สี่เหลี่ยมนะ ต้องเลขสุดท้ายนี่นะ อาจารย์ชอบเขียน
คือปี
ไม่ที่อยู่ตาม
38คือสามเหลี่ยมใช่ไหม
ก็
ตามผังอาจารย์
ครับ
ไม่วงกลม
1 1 1 1นี่สามเลขกลมฮะแล้วก็สี่เหลี่ยมนี่เป็นเลขสุดท้ายนะฮะ
ทุกตัวเลย หนึ่งมี
เพราะอันสองนี่ก็
มีวง
มาขีดสี่เหลี่ยม
ครับครับเขียนอันนี้เหมือนกันฮะ1 9 7แล้วก็1แล้วก็0ครับแล้วก็9แล้วก็0แล้วก็9ครับแล้วก็3
38ของเรา
แล้วก็6แล้วก็9สี่เหลี่ยม แม่ชีเข้าใจไหมเข้าใจแล้วแม่ชีนี่ไปได้แล้วสงสัย เดี๋ยวไปอาหรับได้แล้ว
สอง
ถ้าเข้าใจแล้วถ้าไม่เข้าใจปากกาวางกันก็ได้เดี๋ยวพักเบรกเดี๋ยวค่อยเข้าใจกันก็ได้ คุณเพชรเข้าใจเนาะ
ไอแนนดีกว่า
โอ้ขนาดของคุณเพชรยังไม่เข้าใจเลยบนกระดาน โอเค
นี่38112อ่ะ ทำไงอ่ะ
23 28 38 1 2 1 1ไม่ต้องเขียนนะ38กับ29เขียนพอแล้ว
สี่เหลี่ยม
โอเคเรามาดู อย่างกับของคุณเพชรเนี่ยเลข4มีไหมเลข4เลข4มีไหม ไม่มีเลข4สักตัวเลข5มีไหม ก็ไม่มีเหมือนกันเลข6มีไหม เราดูปีบวกนะเลข3มีไหมไม่มีสักตัวเลย ไอ้ที่ไม่มีมาเนี่ยคือว่าเป็นเลขอะไรนะเลขที่เราไม่ได้ติดตัวมาไม่แน่อนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาเลขที่มันมีเยอะๆเราโอนมาให้อันนี้เดี๋ยวเราหลังจากเรียนอันนี้ให้จบก่อนนะวันนี้1 ถึง 9ก็จบการโอนเลขเนี่ยจะน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะไม่ได้พรุ่งนี้น่าจะไม่ทัน โอเคที่ไม่มีตัวเลขเนี่ยเราเกิดขาดพลังไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวเลข3ไม่มีตัวเลข6ไม่มีตัวเลข5เลข4ขาดการยืดหยุ่น ต้องฝึกฝนภายหลังอันนี้เวลาโอนเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะสอนนะ มี1ตัว อะไรมี1ตัวบ้างเลข9มี1ตัว8 1ตัวเห็นไหม7 1ตัว ที่มี1ตัวเนี่ยก็คือว่ามันแรงไม่พอพลังมันอ่อนไปหน่อย กำลังอ่อนไป ใครที่ ฟังพี่เลี้ยงก็หูฟังไปดูอาตมาด้วยนะเดี๋ยวอาตมาสอนจบไปแล้วอ้าวอะไรอาจารย์อะไรอะไรอาตมาก็นี่นะไม่เข้าใจนะ ให้ดูก่อนเอาวางไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรวงกลมไม่เข้าใจ มี2ตัว มี2วงกลม7มี2วง แม้1มี2วง อะไรที่มี2วงกำลังพอดี เข้าใจไหมกำลังพอดีถ้ามี3วงขึ้นไปอ่ะ ใครมี3วงบ้างมันเกินไปละโอเวอร์ละ ถ้า4วงอ่ะอย่างกับ1เนี่ยมีเยอะเกินไปนะ1 2เนี่ย2วงพอดี3เนี่ยเยอะไป4เนี่ยก็จะเยอะไปละบางทีมี5ไหมมีใครมี5ไหม อันนี้มีอันนี้1 2 3 4บางคนมี5มีป่ะ1 2 3 1 2 3 4มี ผมบางคนมี5บางคนมี5เหมือนกันอันนี้1 2 3 4โอ้กลายเป็น2ละ4โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังอาตมาจะออกมาโชว์ว่าใครบางคนมี6ก็มีนะถ้ายิ่งเยอะยิ่งมากขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าเลขพลังตัวนั้นมันจะแรงไปเยอะไปมันต้องโอนไปให้ตัวเลขที่ขาดหายไปเดี๋ยวการโอนเราว่าพรุ่งนี้ค่อยเอานะแต่ถ้า2เนี่ยพอดีเข้าใจไหม เดี๋ยวกลับเรามาดูของคุณเพชรเนี่ยใน8ตัวเนี่ย9ตัวเนี่ยเลขอะไรเยอะที่สุดความคิดเลขอะไร เลข1เยอะใช่ไหมเลขที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยคือว่าต้องพัฒนาต้องฝึกฝนให้มันเป็นวงกลมก่อนให้มันแข็งแรงก่อน พอแข็งแรงปุ๊บมันก็จะเริ่ม ช่วยคนอื่นได้โอนให้คนอื่นได้ นี่เหมือนกันด้านการกระทำเลขอะไรเยอะ เลข9 9มี4ตัว เห็นไหม9เยอะมากเลย9 4ตัวเดี๋ยวเราก็มาดูฟังดูนะเราเดี๋ยววันแรกเนี่ยเราจะมาดูฟังความหมายตัวเลขก่อน เลข1ใครที่มี1 3ตัว4ตัวขึ้นไปยกมือหน่อยสิ 3ตัว3ตัว4ตัวขึ้นไปมันเราก็จะได้อ๋อทำไมเราเป็นเลขหนึ่งเราเลขหนึ่งมันเยอะเพราะไอ้เลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวการเนี่ยเป็นตัวบงการเป็นตัวอันนี้สั่งงานเป็นตัวทำนี้นี่นี่นั่นเราจะได้เข้าใจเลยนะโอเคไหม เราจะอธิบายแล้วนะพร้อมยัง ความหมายเราจะอธิบายแล้ววิธีบวกก็คือวงกลมที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงพักเบรกเดี๋ยวจะตอนเที่ยงให้พักเบรกอีกให้ดูอีกเนี่ยเราจะอธิบายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้11 โมงแล้วเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ย เราต้องเอาสัก3ตัวนะเดี๋ยวว่าตอนบ่ายเราจะไม่ได้เร่งรีบ เลขหนึ่ง มาคุยความหมายเอ๊ะ对不起ใครเลยใจกวนนี่เสีย ใครเลยใจกวนนี่เสีย พิเตชัน ใครเลยใจกวนนี่เสีย要重新讲意思那个这个大大大大的大的大的对对对 OK。